สวัสดีครับ ผมมณฑลไลสังจาก Channel GolfSkyNet วันนี้ผมจะมาสอนการสร้าง สามดี โมเดลแบบง่ายๆ ด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่ารูปที่เราสร้างเนี่ย ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีการใช้คำสั่ง extrude แล้วก็ใช้ hole wizard แล้วก็ใช้คำสั่ง rib ในการสร้างนะครับ โอเค จากรูปเนี่ยจะเห็นว่าจุด origin ของชิ้นงานเนี่ยจะอยู่ที่ diameter ตัวนี้นะครับ ก็คือ diameter สามสิบแปด นะครับ ก็คือส่วนโค้งตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการทำรู counter bore นะครับ เอ็ม สิบ ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างจุด origin อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดโปรแกรม SolidWorks เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้คลิกไปที่ Part คลิกไปที่โอเคนะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Top Plane เลือกไปที่ Sketch นะครับ เราก็สร้างวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ให้มีขนาด Diameter ตามแบบก็คือ Diameter สามสิบแปด นะครับ ก็ให้ขนาดไปว่ามีขนาด Diameter สามสิบแปด นะครับ จากนั้นก็ลากเส้นตรงขึ้นไปหนึ่งเส้นนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงในแนวนอนอีกหนึ่งเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากเฉียงขึ้นไปนะครับ ค้างเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ จะมีการสร้างวงกลมขึ้นมาตรงบริเวณนี้นะครับ สร้างขึ้นมาสองวงนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้อีกหนึ่งวงนะครับ จากตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าส่วนโค้งตรงนี้กับตรงนี้มันมีขนาดเท่ากันก็คือ diameter สามสิบแปด เพราะเพราะฉะนั้นเรากำหนดค่าความสัมพันธ์ให้มันนะครับ ส่วนตรงนี้จะมีขนาด เจ็ดสิบห้า กับ ห้าสิบ โดยที่ส่วนโค้งเนี่ยจะสัมผัสกับเส้นตรงตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ให้ขนาดตรงนี้เลย นะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ จากนั้นเราสร้างความสัมพันธ์ระหว่างวงกลมสองวงนะครับ ให้คลิกไปที่วงกลม กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วคลิกไปอีกหนึ่งวงนะครับ กำหนดให้มีค่าเท่ากัน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คลิกไปที่ส่วนโค้งตรงนี้ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ให้มันนะครับ โดยให้เลือกเป็น tangent ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ต่อมานะครับ ก็ให้สร้างเส้นนะครับ แนวนอนขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ ลากไปให้มาสัมผัสกับ ตรงนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ โอเค จากนั้นเส้นตรงนี้นะครับ ก็ให้สร้างความสัมพันธ์ ระหว่างวงกลมกับเส้นนะครับ โดยให้เลือกเป็น tangent ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ จากนั้นเราก็ยืดเส้นตรงไป นะครับ ให้มันสัมผัสกัน นะครับ ต่อมานะครับ ความยาวของเส้นนะครับ มีความยาวเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ตรงจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ระหว่างวงกลม เส้นตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ ตรงนี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ต่อมานะครับ ความสูงนะครับ ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ จาก center ถึง center นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เส้นตัวนี้ก็ยืดลงไปให้ตรงกันนะครับ ตั้งค่าความละเอียดของหน้าจอนิดนึงนะครับ เข้าไปที่ Document นะครับ Image Quality เลือก ให้ไปอยู่ในโซนสีแดงนะครับ กดโอเคออกมานะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ต่อมานะครับ กำหนดขนาด ห้าสิบเจ็ด ตรงนี้นะครับ แล้วก็กำหนด อาร์ แปดสิบเก้า ตรงนี้ถึงตรงนี้ให้มีขนาด ห้าสิบเจ็ด นะครับ R ก็คือมีขนาด แปดสิบเก้า นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ สร้างความสัมพันธ์ให้มันเป็น tangent นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่แล้วให้ลบทิ้งก่อนนะครับ ตัว coincident นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้น สองเส้นนี้แล้วก็เลือกเป็น tangent เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตรงไหนที่เกินเนี่ยเราก็ดึงกลับมาให้มันสัมผัสกัน ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เท่ากับว่าเรากำหนดขนาดครบแล้วนะครับ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเป็น fully defined แล้ว จากนั้นนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง extrude เพื่อยืด ตัวนี้ให้มีความหนา สิบเก้า มิลนะครับ ก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ แล้วก็ ยืดไป สิบเก้า มิล นะครับ ขนาดแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยวงกลมเราเอาไว้ที่หลังนะครับ เพราะนั้นตัวนี้เรา cancel ออกไปก่อน นะครับ ก็ยืด ได้แบบนี้นะครับ สิบเก้า มิลลิเมตร กดโอเค เราก็จะได้แบบนี้ละ นะครับ ต่อมานะครับ เราจะสร้างตรงส่วนนี้นะครับ โดยให้ มีความสูงอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ ก็ใช้คำสั่ง extrude เหมือนเดิม จากนั้นนะครับ ให้เลือกไปที่ sketch หนึ่ง นะครับ เราเลือกในส่วนของวงกลมตัวนี้นะครับ ให้มีความสูงอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ ตามนี้ หกสิบสี่ จากนั้นก็กดโอเค นะครับ เราก็จะได้ละ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เราจะมาสร้างในส่วนของ ตัว rib ตัวนี้ นะครับ rib ตัวนี้เนี่ย เขาให้ มีระยะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สอง แล้วก็มีองศาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ โดยให้อยู่กึ่งกลางของรูกลม นะครับ รูกลมเนี่ยเราต้องสร้างเพนขึ้นมาก่อน โดย offset ไปที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ดังนั้นเราก็คลิกที่ plane ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก reference plane แล้วก็ใส่ไป สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ทิศทางนะครับ กลับไปด้านนี้ นะครับ โอเค จากนั้นนะครับก็เลือก plane เลือกไปที่ sketch นะครับ เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ทำการสร้างเส้นขึ้นมานะครับ โดยปลายเส้นเนี้ยให้ยาวเลยออกไปเข้าไปในเนื้อของชิ้นงานนะครับ จากนั้นกำหนดขนาดตัวนี้ นะครับ เปิดตัว เส้นช่วยขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ รูตรงกลาง นะครับ ให้มีขนาด หนึ่งร้อย เท่าไหร่นะครับ ดูก่อน หนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์สอง นะครับ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ แล้วกำหนดองศาเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเก้า องศา โอเค กดโอเคออกมานะครับ จากนั้นดึงปลายเส้นให้เข้าไปในเนื้อของชิ้นงานนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ โอเคครับ จากนั้นนะครับ ให้ใช้คำสั่ง rib ในการ extrude มันลงไปนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง rib นะครับ เลือกไปที่เส้นนะครับกำหนดความกว้างนะครับ สิบเก้า มิลลิเมตร จากนั้นทิศทางที่ rib ก็คือลงไปข้างล่าง กดโอเค เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละนะครับ ต่อมาครับ เราจะสร้างในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็คือตัว rib ตัวนี้นะครับ เขาให้มีขนาด สิบเก้า มิลนะครับ แล้วก็มีโปรไฟล์ที่เป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะทำการ offset เส้นออกมาก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ระยะจาก center ของวงกลมตัวนี้ถึงวงกลมตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มสร้างกันเลย ก็ให้เลือกไปที่ผิวตัวนี้นะครับ คลิกไปที่สเก็ตนะครับ เปลี่ยนมุมมองนะครับ โอเค จากนั้นสร้างวงกลมสองวงนะครับ ระยะจากวงกลมตัวนี้ถึงวงกลมตัวนี้นะครับ ให้มีระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ความสูงนะครับ จากวงกลมนะครับ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็มีขนาด เจ็ดสิบ กับ สี่สิบห้า หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็มีขนาดวงกลม เจ็ดสิบ นะครับ กับ สี่สิบห้า นะครับ เราก็จะได้แบบนี้ละนะครับ จากนั้นทำการสร้างเส้นนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยมีระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ สร้าง center line มาก่อนหนึ่งเส้นนะครับ ลงมาสัมผัสตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้ทำการสร้างเส้น แล้วก็สร้างเส้นอีกหนึ่งฝั่งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้สร้างเส้นตรงอีกหนึ่งเส้นนะครับ แบบนี้นะครับ เส้นตรงตัวนี้นะครับ ให้เลือกไปที่ตัวจุดตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวนี้ เสร็จแล้วให้เลือกเป็น concentric กันนะครับ เท่ากับว่าวงกลมนี้ ระหว่างเส้นตัวนี้ถึงเส้นตัวนี้จะอยู่ตรงกลางกันพอดีนะครับ แล้วก็ให้ขนาดมัน ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ เลือกไปที่ ตัวนี้ตัวนี้นะครับ extrude มาทางด้านฝั่งนี้นะครับ สิบเก้ามิลลิเมตร โอเค เราก็จะได้แบบนี้ละ เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เราจะสร้างคำสั่ง rib นะครับ ก็คือตัวนี้จะมี rib อยู่อีกหนึ่งอันนะครับ ก็จะต้องสร้าง plane ขึ้นมาก่อนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ ก็ให้คลิกไปที่ plane ที่หนึ่งนะครับ แล้วคลิกไปที่ reference คลิกไปที่ plane นะครับ offset ไปที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะครับ คลิกไปที่ flip offset นะครับ จากนั้นกดโอเค คลิกไปที่ plane สอง ที่เพิ่งสร้างนะครับ คลิกไปที่ sketch จากนั้นนะครับ เปลี่ยนมุมมอง แล้วก็สร้างเส้นขึ้นมานะครับ ลักษณะแบบนี้ นะครับ เส้นตัวนี้นะครับ เขากำหนดว่าจะต้องมี ขนาด ระยะห่างจากขอบตัวนี้ถึงตรงนี้ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ เพราะนั้นเราก็กำหนดขนาด จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ยี่สิบสอง มิลลิเมตร โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ละ เห็นไหมครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง rib นะครับ มีระยะ สิบเก้า มิล ทิศทางลงข้างล่าง กดโอเค ก็จะได้แบบนี้แหละ เห็นไหมครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ ตัว rib ตัวนี้นะครับจะมันจะต้องอยู่ที่ขอบของส่วนโค้งพอดีนะครับ ดังนั้นเรามาแก้กันนิดนึง ครับ ก็ให้คลิกไปที่ตัว rib แล้วก็คลิกไปที่ edit sketch นะครับ เปลี่ยนมุมมองใหม่ นะครับ ลากเส้นตัวนี้นะครับขึ้นไป นะครับ สัมผัสกับส่วนโค้งนี้นะครับ โอเคลากขึ้นไปสัมผัสส่วนโค้งตัวนี้ จากนั้นก็ออกจากการสร้างสเก็ตเราจะได้ลักษณะแบบนี้ละ นะครับ ต่อมาครับเราจะสร้างวงกลมที่เหลือ ก็ให้ใช้คำสั่ง extrude นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ตัวสเก็ตตัวนี้นะครับ เลือกในส่วนของวงกลม นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาให้มีระยะ สี่สิบห้า กับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ให้เปลี่ยนระยะไปที่ สี่สิบห้า นะครับ เปิด direction สอง นะครับ ให้ไปที่ ยี่สิบเอ็ด จากนั้นกดโอเค เราก็จะได้แบบนี้ละเห็นไหมครับ ต่อมานะครับ เราจะสร้างตัว counter bore เอ็ม สิบ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ก่อน เส้นช่วยต่างๆนะครับ เทนผมก็ไม่ใช้แล้วนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราจะใช้ในส่วนของ Hole Wizard นะครับ ในแบบเนี่ยเขามีการทำ counter bore นะครับ เอ็ม สิบ ทั้งหมด สี่ รูด้วยกันนะครับ ดังนั้นเราก็จะใช้ Hole Wizard นะครับ เราก็เลือกไปที่ เอ็ม สิบ ตัวนี้ตรงไซส์นะครับ เอ็ม สิบ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวฝังหัวสกรูเนี่ยหลากหลายขนาดนะครับ เพราะนั้นตัว option แรกเนี่ยเราเลือกเป็น counter bore นะครับ จากนั้นเลือกไซส์ที่ต้องการ เอ็ม สิบ นะครับ เลือกให้เป็นการเจาะทะลุนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวทะลุตัวนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็ให้เลือกไปที่แท็บ Position นะครับ แล้วเลือกไปที่ผิวที่ต้องการเจาะนะครับ เปลี่ยนมุมมอง โอเค จะเห็นว่าพอเราลากเมาส์เนี่ย มันก็จะมีรูปของรูที่ทะลุกับรูที่ฝังหัว counter bore นะครับ รูแรกเนี่ยเอาไว้ที่ตรงนี้นะครับ รูที่สองนะครับ ก็ให้มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แบบนี้นะครับ รูที่สามก็จะต้องอยู่ที่ center ตัวนี้นะครับ ส่วนรูที่สี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ระยะของรูมีขนาดที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม กับ เจ็ดสิบ นะครับ ก็กำหนดตรงนี้ให้มีระยะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม นะครับ แล้วก็ตรงส่วนตรงนี้ก็คือมีระยะอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะครับ จากนั้นสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรูนะครับ เลือกไปที่จุด counter bore แรก แล้วก็จุด counter bore ที่สอง จากนั้นสร้างเป็น horizontal นะครับ จะเห็นว่าจุด center เปลี่ยนเป็นสีดำละ จุดตัวนี้ก็เหมือนกัน ตอนแรกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ให้คลิกไปที่จุดตัวนี้นะครับ แล้วคลิกไปที่รูตัวนี้นะครับ เลือกเป็น horizontal เห็นไหมครับ เราก็จะได้รูที่โดนกำหนดถูกต้องละ ตัวนี้เป็น fully defined แล้วด้านล่างนะครับ จากนั้นก็กดโอเค ก็จะเห็นว่าโปรแกรมจะทำการเจาะทะลุ แล้วก็ฝัง counter bore ให้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ กับการใช้โปรแกรม SolidWorks ในการสร้าง สามดี Model ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ติดตามช่อง Channel GolfSkyNet ในการทำคลิปสอนสร้างโมเดลด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับ ขอบคุณครับ